สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม 18:22 น22 กรกฎาคม 2567 ครับผม มาฮอดอุบลราชธานีแหละครับ มาถึงแล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงนะครับ ถ้ามีโอกาสมาแต่ละครั้งผมก็จะไปอยู่เสมอนะฮะ แล้วก็รอบนี้ก็พาแอนไปด้วยนะครับ เป็นครั้งที่สองที่แอนได้ไปด้วยกันนะครับ ขอพรพระเจ้าใหญ่อินแปลงครับผม มานี่เร็ว แยกเตียงกันนอนครับผมเพิ่นผมนอนอยู่เตียงนี้ครับ เพิ่นนอนอยู่เตียงพุ่น
นอนคนละที่นั่นแหละมันดีแล้วห่างกันสักพัก ห่างกันสักพัก
ใหญ่ไหม พักใหญ่ไหม
ฮะ
พักใหญ่บ่
ห่างกันสักพักก็พอแล้วตัวเอง
มา มานี่ มานี่ มา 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 น้องพลอย มา
บอย้ำมันขวบ
เจอกันครับ วันนี้อยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ ทุกคน วันนี้อยู่อุบลราชธานีครับผม อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ อยู่ห้วยวังนองนะครับ สนามอเนกประสงค์ห้วยวังนองนะครับ เห็นบอกว่าวันนี้เขาจะรวมต้นเทียนนะครับ เป็นวันสุดท้ายแล้วก็ไปรวมกันอยู่ที่สนามอเนกประสงค์ห้วยวังนอง ซึ่งก็ถือเรียกได้ว่าเป็นงานส่งท้ายงานเทศกาลเข้าพรรษาอุบลราชธานีก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วก็คือเป็นงานของเพิ่นจัดเป็นเหมือนกับเป็นงานเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมนี่แหละครับ ขึ้นเวที4 ทุ่มครับผม ขึ้นเวที4 ทุ่มครับ ภูเก็ตพ่อบอยมาโอ้ยเสียดายมากเลยภูเก็ตผมติดไลฟ์สดครับทำไลฟ์สดมุงเจ้าอย่าเมาหลายเพิ่นผมเพิ่งยานแล้วเขียนให้ผมอยู่ คือผมได้ประกาศไปแล้วแล้วผมค่อยมา
มันยังอีกนี่ทั้งเปิดทั้งปิด
ไม่ปิดมันเห็นแก่งโผด
คำมันตัดไปแสดงว่าแบตเบิร์ดเด้อพี่น้อง
เออจริงชอบทำร้ายเขา ทำร้ายร่างกายเขาไม่ว่าหรอกชอบทำร้ายจิตใจเขา เห็นว่าข่อยโอ้เห็นว่าข่อยคือผีบ้าข่อยก็มีหัวใจอยู่ดิ <laughs> นี่เอามาลงกันคืมโพด เปิดกินดีกว่า วันนี้นะครับ วันนี้มีคอนเสิร์ตขึ้นเวทีเท่าไหร่ครับ กี่ทุ่มแม่
4 ทุ่ม
4 ทุ่มครับผม ขึ้นเวที4 ทุ่มนะครับ ขึ้นเวที4 ทุ่มทุกคนก็
ไปตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
วันนี้เราจะมีไลฟ์จากทีมงานบ่าวภูไทยนะครับ เป็นไลฟ์ใหญ่เลย ซึ่งเราไม่ได้ไลฟ์นานแล้วเนาะของคอนเสิร์ตแอนเดือนตั้งแต่ปิดวงใจเกินร้อยมา คือผมก็เขียนอันนี้ยังบ่ทันได้จบก็เลยบ่ได้หาคิวให้ทีมไลฟ์เดี๋ยวมาไลฟ์ของวงแอนนั่นเสียครับ ก็เลยวันนี้ว่าจะไลฟ์แล้วทีนี้เรามาทำไลฟ์สดกลุ่มปิดของใจเกินร้อยก็คือตอนแรกจะจัด27นะฮะมันไปชนวงอื่นเราก็เลยขยับมาเป็น26นะครับ มาเป็น26ที่แรกผมก็ว่าสิไปภูเก็ต แล้วทีนี้ พอเป็น26ก็เลย วันนี้ก็เลยจะไลฟ์แถมนะครับไลฟ์แถมในกลุ่มฉะนั้นใครที่ซื้อกลุ่มปิดนะครับล้อมวงเตรียมซ้อมของวันที่26กรกฎาคมนี้นะครับของคณะหมอลำใจเกินร้อยจะได้ดูคืนนี้ด้วยจะได้ดูคอนเสิร์ต AB วันนี้ด้วยนะครับแถมฟรีในกลุ่มนั้นเลย เจ้าของมานอนทางในเร็ว มานอนทางในเร็ว อีหล่า อีหล่าหน่อย
อร่อยเด้อ
เขาแล้วจ้าป๊าด ป๊าดวิวงามเนี่ยแม่ ขอให้คนติดตามหลายๆขอบคุณครับผม
พอแล้วจ้า
คำแรงลงแดด
อ๋ออ๋อ
อัสดงข้ามฝั่งน้ำหาน
จุกก็ไปอีก เดินน้อย จะได้หยุดแล้ว
หยุดวันไหน พรุ่งนี้ เนาะ พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้เราก็ไม่ได้ร้องเพลงนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ร้องเพลง